วันนี้นะครับผมมีข้อมูลข่าวสารเน้นๆเฉพาะ BITCOIN เนาะในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูล on chain แล้วก็ชาร์ตต่างๆนะครับก็คิดว่าข้อมูลที่ผมได้รวบรวมกันมาในวันนี้สำหรับ BITCOIN โดยเฉพาะน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่น่าจับตามองเพราะว่าถ้า BITCOIN เติบโตผมก็คิดว่า altcoin ของพวกเราหลายๆคนก็น่าจะฟินๆถูกต้องไหมยังไงก็จับตา BITCOIN ที่กำลังที่จะปิดชาร์ต week สัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับโอเคก็มีอยู่หลายเรื่องนะสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชาร์ตข้อมูล on-chain ต่างๆก็เรียกได้ว่าเพียบเลยนะครับผมยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยเนาะโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยเนาะขอ2วินะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอ พามาดูในเรื่องของตัวชาร์ตของทางช่อง BTC Fuel ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าอันนี้ต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นการคาดคะเนเนาะไม่รู้ว่าจะจริงแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เลยเดากาวอยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาได้บอกนะครับว่า BITCOIN ที่ correction หรือว่ากำลังปรับฐานหรือว่ากำลังตกลงมาอยู่ในช่วงนี้ คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับของตอน BITCOIN ในปี 2018 ที่ย่อลงมาช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองก็เลยได้ว่ามี long wick นะครับผมหรือว่าตัวไส้แท่งเทียนที่ยาวออกมาขนาดนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของนี่ bottom trap นะฮะโอ้โหก็ว่ากันไปนะครับผม bottom trap นะก็โดนลงมานะครับผม full body นะครับ full body แท่งเทียนนะลงมาปุ๊บนะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กำลังเหมือนกำลังปีนขึ้นมาจากหลุมนะครับสำหรับ BITCOIN ในขณะนี้เนาะซึ่งสมมุติถ้ามันเหมือนในกรณีของตอนปี 2019 เนี่ยโอเคก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแล้วว่ามันจะเบรกแนว ต้านตรงนี้มาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็ต้องขอเอาใจช่วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะรอดูว่าชาร์ตวันเนี่ยมันจะปิดได้หรือเปล่าไม่ใช่ชาร์ตวันขออภัยชาร์ต week อันนี้เป็นชาร์ต1 week นะขออภัยนะครับนี่ถ้าเราสังเกตดูเป็นชาร์ต1 week นะ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับผมว่า ในส่วนของตัวแท่งเทียนตรงนี้เนาะชาร์ต week เนี่ยจะขึ้นมาปิดเหนือแนวต้านที่ประมาณสัก 43,000 42,000 43,000 ประมาณช่วงนี้ได้หรือไม่นะครับยังไงก็ รอจับตาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นวันที่ปิดแท่งเทียน week นั่นเองนะครับประกอบกับนะครับถ้าตอนนี้ถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะสำหรับคุณ BTC Fuel คนนี้นะฮะก็เลยได้ว่าเอาในเรื่องของ volume 50 day moving average เนาะย้อนหลังกลับไปให้เราได้ดูนะฮะว่าตั้งแต่ตอนปี 2016-2017 ในกรณีที่ยอด volume เนาะหรือว่า volume ในการเทรด Bitcoin เนี่ยพฤติกรรมของมันนะครับเวลาที่มันเตรียมที่จะขึ้นเรียกได้ว่าอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ เก่าๆนิดนึงนะไม่รู้จะจริงแบบนี้หรือเปล่าเพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูนะฮะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนปี 2016 นะช่วงเดือน September เนาะจนถึงเดือนต้นปี 2017 นะฮะเรียกได้ว่า ในส่วนของ BITCOIN นะครับผมในส่วนของ BITCOIN ค่อนข้างที่จะ มี volume เนี่ยค่อยๆ slowly increase volume นะฮะหรือว่าค่อยๆเติบโตเพิ่มขึ้นไปนะสำหรับ volume ของยอดเทรด BITCOIN นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับยอด volume เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโตขึ้นอย่างเร็วเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีคนเนี่ยให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะถ้าเราดูตรงนี้นะครับอันนี้ยอด volume ของเก่า อันนี้พอยอด volume phase ใหม่หรือว่าช่วงใหม่ก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งถามว่าแล้วพอมันเติบโตแล้วเป็นยังไงนะครับก็เลยได้ว่าช่วงนั้นนะถือว่าเป็น altcoin season เนาะหรือว่าเหรียญ altcoin ต่างๆเนี่ยโตแบบแรงๆมากๆนะครับคือ Bitcoin โตขึ้นไปเนี่ย altcoin ก็โตระเบิดพุ่งขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลยอด volume ตอนนี้ก็เหมือนกันคือ low volume ในขณะนี้เรียกได้ว่า Bitcoin ตกต่ำลงมา คนแทบจะหนีหายไปแล้วนะครับผมไม่สนใจแล้วถูกต้องไหม หลังจากนี้ถ้ามันเป็นไปตามเหมือนตอนปี 2017-2018 เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเติบโตถ้ามันซ้ำเหตุการณ์ซ้ำรอยนะแต่ก็ ไม่มันไม่ใช่ว่ามันจะซ้ำรอยเสมอนะครับเพื่อนๆต้องรอดูกันต่อไปแล้วว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับหรือว่ายังไงรอดูในส่วนของตัวชาร์ต week ของ Bitcoin ดูกันก่อนก็ได้ว่ามันจะปิด เหนือเส้นแนวต้านอันนี้ได้หรือไม่นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ข้อมูล on chain นะครับผมจากทาง The Real Pansy นะครับก็เลยดูว่าเป็นหนึ่งข้อมูลเนาะที่ เอามาให้กับเราได้ดูนะฮะว่าตอนนี้ จำนวน Bitcoin นะครับผมที่ เอาออกไปจาก Exchange อันนี้รวมทั้ง all exchange เลยนะ อันนี้ทุก exchange นะฮะเรียกได้ว่า ตกต่ำน้อยลงไปอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ได้มีทีท่าว่าใครจะเอา Bitcoin เข้ามาขายเอามา dump ในตลาดแต่อย่างใดในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวชาร์ต Dominancy Flow กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ ตัวชาร์ตเนี่ยตกลงมาอยู่ในโซนสีเขียวเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับจริงเราตกมาอยู่สักหลายวันที่ผ่านมานี้แล้วเนาะที่เราก็ได้เคยคุยกันนะครับ แต่โอเค มันเด้งขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมาอีกแล้วครับ เรียกได้ว่าตกลงไปอย่างก็เป็น double bottom ประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกลงมาเป็น triple bottom หรือเปล่านะนี่ต้องรอจับตากันดูนะ แต่เมื่อใดที่มันเด้งขึ้นไปเหนือโซนสีเขียวตรงนี้ได้แล้วอาจที่จะหมายความว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีหรือเปล่าสำหรับราคาบิตคอยน์นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะย้อนหลังกลับไปนะครับผมใน 3 รอบที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยกินระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีนะ 2015 2019 แล้วก็ 2012 นะครับ เยอะมากๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยตอนที่เวลามันเกิดตัวชาร์ตเนี้ยชาร์ตสีส้มๆตรงเนี้ยมันลงมาถึงตัวโซนสี เขียวๆตรงเนี้ยหมายความว่าช่วงนั้นน่ะมีโอกาส สูงเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างแบบนี้หรือเปล่านะที่ราคาบิตคอยน์อาจที่จะอยู่ bottom แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูนะไม่ว่าจะเป็นตอนปี 2012 นะครับผมตอนปี 2015 ตรงนี้ตอนปี 2019 ก็ตรงนี้นะฮะก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่า มันยืนได้แล้ว แล้วก็เตรียมติดเครื่อง take off หรือเปล่า อันนี้ต้องไปพิจารณากันเองนะครับสำหรับตัว Domicile Flow นะครับผมก็สมมุติถ้าค่าตรงเนี้ยมันพุ่งขึ้นไปสูงใช่ป่ะหมายความว่า older coin นะครับหรือว่าคนที่ถือ Bitcoin เก่าๆเนี่ยโอเคเอาเหรียญเหล่านั้นมาทำ transaction หรือว่าเอาเหรียญ Bitcoin เก่าๆเนี่ยเอามา spend หรือว่าเอามาเทขายหรือว่าเอามาซื้อขายอะไรต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเหรียญ Bitcoin ในขณะนี้เรียกได้ว่าเหรียญเก่าๆนะเรียกได้ว่านิ่งๆทรงๆแทบที่จะไม่มีการขยับอะไรแต่อย่างใดนะครับหมายความว่ามันก็เป็นหนึ่งตัววัดแหละถ้ามันย้อนหลังกลับไป3ครั้งถ้ามันเหมือนแบบนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคา Bitcoin ยืนได้แล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องของทาง แคนาดากันบ้างนะครับก็คือเป็น Propose BTC ETF Holding นะครับเรียกได้ว่าวันที่3ที่ผ่านมาวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ 6 นะครับผมวันที่ 6 เนาะก็ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่ากอง ETF กองนี้ที่แคนาดาเนี่ย มีการซื้อ Bitcoin เพิ่มมากขึ้น อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า 3 วันหลังสุดเนี่ยประมาณสัก 2,409 BTC นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ให้เห็นแหละถึงความต้องการสำหรับการมี exposure หรือว่ามีการถือ Bitcoin นั่นแหละหรือว่ามีการลงทุน Bitcoin นั่นแหละจากสถาบันรายใหญ่ต่างๆที่เข้ามาถือผ่านทาง ETF นั่นเองนะครับผมซึ่งบริษัทห้างร้านเขาคงที่จะไม่ได้มาซื้อ Bitcoin แล้วก็เอาไปถือในตัว ใน exchange ถูกต้องไหมเขาก็ซื้อผ่านกองต่างๆเหล่านี้เพราะว่ามันอาจจะง่ายในส่วนของการบันทึกบัญชีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตัว propose ถ้ามีการที่คนมาซื้อตัวกองนี้แล้วยังไงแล้วเขาก็จะต้องเอาเงินไปซื้อ Bitcoin เพราะว่ามันเป็น Spot ETF เนาะคือมันจะมี Bitcoin back จริงๆไม่ได้เหมือนกับตัว Future ETF ที่มีในอเมริกานะครับที่แคนาดามี Spot ETF แล้วแต่ก็ อนาคตปีนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแล้วว่าจะมี Spot ETF สำหรับ Bitcoin หรือเปล่านะครับก็ถ้ามีน่าจะเป็นหนึ่งตัวขับเคลื่อนที่ดีงามประมาณนั้นนะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจมีโอกาสเสมอเนาะก็คือทาง Goldman Sachs แล้วก็ JP Morgan ธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับกำลังรุมช้อนซื้อพันธบัตรรัสเซียที่ราคาตกต่ำอย่างหนักในช่วงนี้นะครับก่อนนี้เป็นข้อมูลที่ทางทาโร่กับเทรดเดอร์ KP เอามาให้กับพวกเราได้ดูกันก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะกระไม้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่อังกฤษนะครับผมที่ตอนนั้นมีในส่วนของตัวสงครามนะครับของนโปเลียนนั่นเองนะครับก็ได้ดูว่าช่วงนั้นน่ะ ตระกูลลอชายนะครับผมหรือว่าคุณนาธานนะก็ได้อาศัยโอกาสนี้นะครับในการที่จะเทขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่อังกฤษนะครับเลยทำให้คนทุกคนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วกันทำการตื่นตระหนกตกใจแล้วก็เทขายกระหน่ำในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ทำให้ เขาเข้าไปช้อนซื้อราคาที่มันต่ำในนาทีสุดท้ายนั่นเองก็เลยดูว่าทำให้เขารวยขึ้นมาจากเดิมที่รวยอยู่แล้วนี่แหละนะครับผมแล้วก็รวยขึ้นไปอีกได้ในกรณีของการทำตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่หรือว่าการทำในสิ่งที่คนอื่นเขากลัวหรือว่าทำให้แบบไปช้อนซื้อซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นในกรณีแบบทาง Goldman Sachs แล้วก็ JP Morgan หรือเปล่าที่เข้าไปช้อนอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะครับยังไงถ้าใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรจะเสริมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ
โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะยังไงก็ ขอให้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีแล้วกันนะในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็สบายๆนะฮะปิดคอมอะไรบ้างนะไปพักผ่อนเที่ยวกับแฟนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะสั่งซื้อเสื้อนะตอนนี้เสื้อลายใหม่มีมาเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเข้าไปดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ใน Shopee นะเป็น pre-order อย่างเช่นเคยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support เนาะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไป ในกลุ่ม Discord นะครับผมก็สามารถที่เข้าคุยกับเพื่อนๆกันได้นะเผื่อถ้าใครมีคำถามมีข้อมูลอะไรจะเสริมก็ไปพูดคุยแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในโลกคริปโตเนาะใน Discord กลุ่มด้านลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ